ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับแฟชั่นใหม่ สตรีทโซน อัปเดตเข้ามานะครับโทเค็นสากลสามารถใช้ได้หลายตู้ก็สามารถนำมาแลกได้ด้วยนะครับคลังแสงอาวุธนะครับก็อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับในงบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสาม เพชรนะครับมาดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้พี่จะหมดประมาณกี่เพชรนะครับขณะที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับไปดูในส่วนของกิจกรรมกันนะครับในส่วนของกิจกรรมก็อัปเดตเข้ามา สิบสี่ วันนะครับเออก็เป็นกิจกรรมนี้นะครับ แฟชั่นใหม่สตรีทโซนนะครับก็ชุดหลักๆนะครับสองร้อยสิบเก้าโทเค็นนะครับสำหรับชุดนี้นี่อย่างเท่เลยนะครับก็ชอบในส่วนของเสื้อนะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะเป็น ธีม street นะครับนักร้องสามคนนะครับพร้อมกับเครื่องเล่นดนตรีนั่นเองนะครับในส่วนของ Ice Wall นะครับนี่ แล้วก็กล่องศพนะครับ Ice Wall Street Zone นะครับกล่องศพ Street Zone นะครับก็หนึ่งครั้งในราคาสิบห้าเพชรแล้วก็สิบบวกหนึ่งนะครับก็ได้แบบฟรีๆหนึ่งครั้งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็แล้วแต่ดวงน้องๆนะครับว่าคนไหนที่แบบดวงดีสุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็คนไหนที่แบบดวงซวยนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้พี่จะดวงดีหรือว่าดวงซวยนะครับเออถ้าเกิดเราดวงดีหน่อยนึงครับอาจจะแบบสุ่มแล้วได้ในส่วนของไอเทมเลยนะครับอาจจะไม่ต้องใช้โทเค็นนะครับในการแลกก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับคร่าวๆพี่จะหมดประมาณกี่เพชรนะเพราะว่าพี่มีงบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่อยากเติมเพชร Free Fire นะครับทั้ง ยู ไอ ดี แล้วก็ เมล-พาส นะครับน้องๆสามารถทักมาเติมกับพี่ได้เลยนะครับก็พี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตรงที่คอมเมนต์นะถ้าเกิดเพชรติดแดงหรือว่ามีปัญหานะครับพี่แก้ให้ฟรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อืม ก็พี่มีโทเค็นเหลือจากกิจกรรมเก่านะครับตอนนี้ สี่ร้อยสี่สิบสอง โทเค็นแล้วนะครับ ก็มันสามารถใช้ได้หลายกิจกรรมนะครับน้องๆก็สะสมกิจกรรมนี้ไปเล่นกิจกรรมหน้าก็ได้นะคนไหนที่แบบสุ่มแล้วแบบไม่ออกจริงๆนะ อือหือ นี่นะครับก็ครั้งละสิบหกโทเค็นสิบห้าโทเค็นนะครับอย่างต่ำนะ โอเคโหออกยากมากนะครับน้องๆ ส่วนมากน้องที่ไม่ค่อยได้เติมไม่ค่อยได้เล่นกิจกรรมนะครับแล้วก็มาสุ่มอาจจะออกง่ายนะ แต่ในส่วนของกิจกรรมพี่เล่นบ่อยนะครับเออสุ่มทุกกิจกรรมเลยก็น่าจะออกยากเป็นปกตินะครับ อื้อหือ หมดไปประมาณพันกับเพชรนะครับ ก็โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ น้องๆก็แลกในส่วนของชุด ชุดแรกละกันนะครับ ชุดนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ พี่ชอบในส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อแล้วก็กางเกงในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็จัดมาแล้วนะครับนี่ โอเค ก็ดวงซวยนะครับ เพราะว่าสุ่มไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็แลกในส่วนของ Ice Wall Street Zone มาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องศพนะครับ ก็น่าจะต้องสะสมนะครับ นี่ ก็เท่ๆเลยนะครับ <laughs> อืม น้องๆก็สังเกตนะครับว่ามี สี่ คนนะครับ อีกหนึ่งคนยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับ ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่ากิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับ อืม ชุดนี้ก็เท่นะครับ แต่ยังไม่สุดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมอื่นกันบ้างนะครับ คลังแสงอาวุธอัปเดตเข้ามานะครับ สุ่ม หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ มีการันตีในส่วนของปืนถาวร หนึ่ง ชิ้นนะครับ เออ ก็นอกจากนั้นนะครับ มีโอกาสลุ้นในส่วนของโทเค็น F นะครับ เมื่อน้องสะสมครบ ห้า โทเค็นนะครับ ก็สามารถแลกในส่วนของโทเค็นกลางนะครับ โทเค็น Evo กลางได้ หนึ่งร้อย กว่าชิ้นนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ ก็เดี๋ยวสุ่มไปนะครับ ให้ครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าก่อนที่จะถึง หนึ่งร้อย ครั้งที่จะมีการันตีนะครับ ว่าเราจะได้ไอเทมอะไรหรือเปล่านะ จะได้สกินปืนถาวรหรือเปล่าโอเค เราสามารถแลกได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราสามารถแลกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โทเค็นแล้วนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็พี่สุ่มมาประมาณ หก ครั้งนะครับ สุ่มอีก สี่ ครั้งนะครับ ก็ สี่ สามร้อย เป็น หกร้อย นะครับ หกร้อย เพชร พี่ก็จะได้การันตีแล้วนะครับ นี่ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ โอ้ ได้เป็นในส่วนของปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับ หรือว่าปืนปลาทูของเรานั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็กิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆประมาณนี้นะครับ ไปดูในส่วนของกิจกรรมต่อไปนะครับ ตู้หันษาการันตีนะครับ ปาร์ตี้ท่าทางมือนะครับ ก็ ก็ตามนี้เลยนะครับ สุ่มแบบนี้นะครับ มันจะการันตี หนึ่ง ไอเทมแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ โอเค เราก็ได้ในส่วนของท่าเต้นคู่นาคน้อยมานะครับ เออ นาคก็ตีกลองนะครับ นี่ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรม ก็ถ้าเกิดคนไหนไม่อยากหมดเยอะนะครับ น้องก็สุ่มทางซ้ายมือนะครับ หนึ่งครั้ง ห้า เพชรนะครับ แล้วมันก็จะอัพไปเรื่อยๆนะครับ ห้า เพชร สิบ เพชร สิบห้า เพชร ยี่สิบ เพชร อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวต่อไป สิบ เพชรแล้ว อืม ต่อไป ยี่สิบ เพชรนะครับ อืมถ้าแบบนี้มันจะไม่มีการันตีนะครับน้องต้องสุ่มให้ครบนะครับถึงจะได้รางวัลใหญ่นะครับต่อไป ต่อไปหกสิบเพชรแล้วนะครับ อืมถือว่าคุ้มอยู่นะครับได้ในส่วนของ อีโว กลางมานะ ก็กิจกรรมหลักๆเล่นง่ายๆประมาณนี้นะครับ อือหือไม่ได้นะต่อไปแปดสิบเพชรนะครับก็น่าจะหยุดแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวรอมันกลับมาค่อยมาจัดกันใหม่นะครับ ในส่วนของกิจกรรมการอัปเดตแคนที่อัปเดตแพทมาใหม่นะครับในโหมด ซี วี ซี นะครับสำหรับสงครามแคนนะครับน้องๆก็ สามารถไปเล่นได้แล้วนะครับซีซั่นหกนะครับแล้วก็ในส่วนของอันอื่นนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของร้านค้าแคนนะครับ ร้านค้าแคนก็อัปเดตเข้ามาก็จะมีในส่วนของไอวอลใหม่นะครับไอวอลที่เป็นชื่อแคนเราเลยนะนี่เป็นแบบนี้นะครับก็เปิดใช้ห้าสิบเพชรในเวลาสามวันนะครับ ก็ถ้าเกิดแคนไหนที่แบบเลเวลเยอะๆนะครับน้องๆก็สามารถแลกได้ฟรีแล้วนะครับ ก็แคนพี่ไม่ได้เปิดรับใครนะครับก็มีแค่คนเดียวแล้วก็เอาไว้อัปเดตกิจกรรมนะครับ นี่ก็สามารถ เขียนได้นะครับว่าสโลแกนเป็นแบบไหนประกาศเป็นแบบไหน ก็คนไหนที่แบบเลเวลแคนเยอะๆนะครับก็สามารถเลือกโลโก้ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตแคนคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการโชว์หน้า หน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับนี่นะครับก็อันสุดท้ายนะครับนี่จะเป็นแคนเราแล้วก็สามารถเอาไปตั้งโชว์หน้าโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับ อืม ก็สำหรับคลิปก็มีประมาณนี้นะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับในคลิปต่อไปนะครับ
What can I do to make